Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีมีนในช่วงระหว่างวันที่ 1-15 พฤษภาคม 2567 ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ และนี่ก็คือ Energy ตัวตน ของชาวมีนนะคะ ช่วงนี้จะเป็นอย่างไร The Chariot Jade The Hermit Six of Pentacles และ Queen of Cup ชาวมีนนะคะ คุณน่าจะอยู่ในช่วงของการห่างสักพักกับใครบางคนนะ อาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าค่อนข้างมีปัญหาอุปสรรคเยอะนะคะ มีอะไรอะความแตกต่างเยอะระหว่างคุณกับเขานะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของระยะทาง การเดินทางนะคะ แล้วก็เรื่องของความแตกต่าง ทั่วๆไปหลายๆอย่างเลยทีเดียว สังคมวัฒนธรรมต่างชาติ เชื้อชาติศาสนา ความคิด ความเชื่อทัศนคติ แม้แต่อายุวัยที่แตกต่างกันอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวกรกฎนั่นเองนะคะ ปัญหาก็คือเหมือนกับว่า อาจจะมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันได้จบลงไปนะคะ แล้วก็มันมีการอะไรที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะรู้สึกว่ามันมีอะไร เปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะ มีนก็เลยแบบเหมือนโอเค ใช้เวลาในการฮิวตัวเองอยู่กับตัวเอง นิ่งๆเงียบๆของตัวเองในช่วงนี้นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับพิจิกแล้วก็กัน ด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คือคุณอาจจะเคยเสียใจกับความสัมพันธ์นี้เนาะ น้อยอกน้อยใจในเรื่องของ ความรักที่มันมีการให้และการได้รับไม่ค่อยเท่าเทียมกันด้วยนะคะ หรือว่าเขาไปให้ความสนใจ ให้ความสำคัญกับคนอื่นสิ่งอื่นอะไรแบบนี้นะคะ แต่คุณก็ยัง มีความรักแบบไร้เงื่อนไขให้เขาเสมอนะคะ ก็เหมือนกับแบบ ก็ยังเหมือนกับยังรออยู่ตรงนี้ ยังอยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยกลับมาคืนดีหรืออย่างน้อยก็มีการให้อภัยซึ่งกันและกันให้โอกาสกันอะไรแบบนั้น นี่ก็คือ energy ของชาวมีน ต่อไปนะคะ เราไปดู energy ใครคนหนึ่ง เป็นอย่างไรบ้างนะคะ The Fool King of Cup Hangman The Star และ Page of Wands นะคะ ก็จะมี energy ของธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ราศีกุมนะคะ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู รู้สึกเหมือนว่า ตอนนี้นะคะเราอาจจะ เห็นว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิตนะคะ ก็อาจจะเป็นหลายๆอย่างในชีวิตของเขาก็ได้นะคะเรื่องการงานการเงินหรือตอนนี้เราอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาไปเริ่มต้นอะไรกับใครใหม่หรือเปล่านะคะในอดีตเนี่ย เขาจะค่อนข้างดูแลเอาใจใส่เราได้ดีมากๆเลยนะแล้วก็มีความรักให้นะคะแต่ว่ามันก็เหมือน มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะแล้วก็มันมีช่วงเวลาที่ทำให้เรากับเขาเนี่ยได้ เหมือนต่างคนต่างอยู่นะคะเหมือนกับอะไรที่มันหยุดนิ่งเงียบ เหมือนอะไรที่มันถูกแขวนไว้นะคะเขาก็แบบพิจารณาไตร่ตรองสิ่งต่างๆที่ผ่านมาแล้วเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาจะต้องไปรักษาเยียวยาจิตใจตัวเองและตอนนี้เขาก็เลยลุกขึ้นมาในการที่จะดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดนะคะแล้วก็เหมือนกับพยายาม move on นะคะพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตอะไรแบบนั้นเนาะทีนี้ในการเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะไปดูกันต่อไปนะว่าใครที่เขาจะเริ่มต้น ด้วยนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าสถานการณ์และแนวโน้มจะเป็นอย่างไร สามดาบเนี่ยมันอาจจะ อยู่ในช่วงของเวลาแห่งความเสียใจเจ็บปวดจบ อะไรต่างๆเนาะ The Sun อาจจะต้องมีการเรื่องราวของการเริ่มต้นใหม่ๆในอนาคตอันใกล้นี้ Five of Wands นะคะความขัดแย้ง The Lovers 10 ดาบ Hangman Six of Pentacles The Hermit Ten of Cups Seven of Pentacles บางอย่างเราอาจจะต้องมีการยอมรับความจริง ที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ เรื่องเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ในอดีตที่มีเรื่องราวของความขัดแย้งอยู่นะ มันอาจจะเริ่มตั้งแต่ความขัดแย้ง มีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ เราไม่ได้ทันสังเกตด้วยซ้ำไปนะคะ ว่ามันจะมีเรื่องประเด็นต่างๆขึ้นมา แต่พอนานๆเข้าเนี่ยมันก็เริ่มมีความขัดแย้งที่ มีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เหมือนกับมีคนนู้นคนนี้อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องวุ่นวายอะไรไปหมดเลยนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของครอบครัวก็ได้นะ แต่ความรักเนี่ยในอดีตเคยดีมากๆ เคยแบบอยู่กันเป็นเหมือนคนในครอบครัวเลยทีเดียวนะคะ มีความรักกันมากๆ เพราะนี่คือ10ถ้วย มีการคาดหวังอนาคตร่วมกันแบบ จะเป็นคนในครอบครัวเดียวกันแต่งงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็เลยแบบมีปัญหาความขัดแย้งก็เลยเกิดความนิ่งเงียบใส่กันนะคะ มีการแบบเหมือนกับ ไม่ค่อยได้คุยมาสักพักอะไรเงี้ยนะ ทีนี้เนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอยนะคะ รอคอย เพราะว่าที่รอคอยเนี่ยเหมือนกับว่า ในหัวใจมันยังมีความรู้สึกอยู่ไง ก็ยังมีความรู้สึกรัก มีความรู้สึก ถึงการที่เรากับเขาเนี่ยเหมือนพรหมลิขิตให้ได้มาเจอกันนะคะ มี energy ของมิถุนด้วย แต่ในใจหนึ่งเนี่ยเราก็เหมือนกับว่า ในการรอคอยเนี่ยมันรอคอยที่จะจบไปหรือรอคอยที่จะได้กลับมาคืนดีอีก มันก็ยังจะดูเหมือนไม่ค่อยเห็นในทิศทางที่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะ แต่เราก็เห็นว่าโอเค ชาวมีนอาจจะรอตรงนี้เนาะณปัจจุบันนะคะ ทีนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยหลังจากที่ได้ ต่างคนต่างก็ไปนั่งคิดสรัตตะต่างๆนะคะ ถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการอะไรแบบนี้นะ แล้วทีนี้เนี่ย ก็เหมือนกับว่า จะได้มีการ นัดเจอนะคะ หรือว่าพูดคุยนะ นัดหมายพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าที่จะต้องหาคำตอบนะคะ ว่าสิ่งที่เราต้องการในความสัมพันธ์คืออะไรนะคะ นี่ก็คือ Six of Pentacles 6 เหรียญนะคะ อาจจะต้องมาดูกันว่าเรื่องบางเรื่องพอที่จะให้อภัยกันได้หรือเปล่านะคะ แล้วมันก็มี energy ของการเริ่มต้นเข้ามานะ ในพลังงานตรงนี้เรามองว่ามันมีโอกาสที่คนสองคนนะคะ จะได้มาเริ่มต้นด้วยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีในเรื่องของความผูกพันอยู่มากนะคะ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่เหมือนกับเป็นเดิมพันว่า สิ่งที่เราได้เคยทำไปอดีต ที่ได้ทุ่มเทไปต่างๆนานาเนี่ยนะ มันจะทำให้ความรักครั้งนี้ดีขึ้นไหม แล้วเขามาเริ่มต้นกับเราหรือเปล่า เราได้เริ่มต้นกับเขาหรือเปล่า หรือว่าเขาจะไปเริ่มต้นกับคนอื่น ตรงนี้ก็จะเป็นการท้าทายมากๆเลยนะคะ เอาละนี่ก็คือในสถานการณ์และแนวโน้ม ต่อไปนะคะเราจะไปดู ในส่วนของคำ ข้อความในใจของเขา เขามีข้อความอะไรในใจที่อยากบอก I'm not sure that I deserve it เขาอยากจะพูดประโยคต่อไปนี้นะคะว่า ฉันไม่แน่ใจว่าฉันคู่ควร กับความรักครั้งนี้หรือเปล่า หรือคู่ควรกับเธอไหม My own expectations hurt me so bad แล้วฉันก็เป็นคนที่ ได้ผิดหวังนะคะมีความคาดหวังบางอย่างไว้สูงเกินไป แล้วความผิดหวังเนี่ยมันก็ทำให้ฉันแย่มากๆเลย เธอค่อนข้างมีอิทธิพลกับฉันมากๆเลยนะ ในความคิดการตัดสินใจในช่วงนี้ อาจจะเห็นว่าตอนนี้ ฉันทำเป็นเหมือนไม่แคร์ไม่รับไม่รู้นะคะ ไม่ห่วงใย ไม่ take action ใดๆ แต่จริงๆแล้วฉันคิดถึงเธอมากๆ แล้วฉันก็ยังรักเธออยู่ <coughs> นี่ก็คือข้อความในใจของเขา ต่อไปนะคะ เราจะไปดูความลับที่ซ่อนอยู่ในใจของเขา ว่ามีความลับอะไรอีกบ้าง เธอรู้ไหมว่าเวลาที่ผู้คนพูดถึงเธอฉันก็จะไม่แสดงออกใดๆเลยเหมือนกับแบบไม่ได้ take action ไม่ได้หือได้อืออะไร สิ่งที่เธอเห็นในชีวิตของฉันน่ะ เธอรู้ไหมว่า มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ ชีวิตของฉันไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น และตอนที่เราห่างกัน ฉันก็เริ่มเข้าใจและเรียนรู้ใน connection ของเรา ในความสัมพันธ์ของเราแล้วล่ะ ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีความพิเศษอย่างไร แล้วช่วงที่เราไม่ได้ พูดคุยกันน่ะ ฉันก็ไปอ่านข้อความเก่าๆ ที่เราเคยส่งหากันเสมอ แต่ตอนเนี้ย ฉันต้องนิ่งเฉยไว้ก่อน เพราะว่า ฉันไม่สามารถที่จะให้เธอเข้าใกล้ฉันได้มากนัก นี่ก็คือความลับที่อยู่ในใจของเขา เดี๋ยวเราจะไปดู เส้นทางแห่งความรักในครั้งนี้นะคะ ว่าต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง Give a chance อาจจะต้องมีการขอโอกาสให้โอกาสกันใหม่ก็ได้นะ Screaming inside Karmic partner Feel safer in silence แล้วก็ perfect balance ในความสัมพันธ์นี้คงต้องคือมันขาด balance ขาดสมดุลมากๆเลยนะคะ การให้และการได้รับไม่เท่าเทียมกันต่างๆตรงนั้นด้วยเนาะ แล้วก็บางทีก็มีเรื่องปัจจัยอื่นๆด้วยนะคะ ที่มันดูมันไม่สมดุลกันเลยในคู่นี้นะคะ แล้วทีนี้เนี่ยมันก็อาจจะก่อให้เกิดความอึดอัด บางอย่างเราก็อยากที่จะแสดงออกหรืออยากกระทำอะไรบางอย่าง เราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยก็เลยเป็นในลักษณะที่ว่าบางที อยู่ในลักษณะของคู่กรรมอะไรแบบนั้นเนาะ เป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องเยียวยาซึ่งกันและกันนะคะ เป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องหาทางแก้ไขให้ได้นะ ถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ความเงียบก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาในเส้นทางนี้ เพราะว่าบางทีรู้สึกว่า ใช้ความเงียบความนิ่ง ความเฉย นะคะ อาจจะรู้สึกว่าปลอดภัยกว่า นะคะ แต่ใน สภาพ สถานการณ์โดยรวมเนี่ยมันอยู่ในช่วงของการที่จะต้องมีการขอโอกาสแล้วก็ให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ เพื่อแก้ไขเยียวยาปัญหาทั้งหมดตรงนี้ แล้วก็คีย์ก็คือจะสามารถ balance นะคะ สถานการณ์ตรงนี้ได้หรือเปล่า ต่อไปนะคะ เราจะไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์นี้นะ ว่ามีนอยู่ในลักษณะความสัมพันธ์แบบไหน Happy ever after ก็ไม่แน่นะ จะมีการให้โอกาสความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นความสุขต่างๆนะคะ ก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่คิดว่าคงต้องมีการปล่อยกันไปก่อน let go เพราะไม่งั้นมันไม่สามารถเยียวยาอะไรได้เลย เพราะที่ผ่านมาค่อนข้างแตกสลายและเจ็บช้ำมากๆนะคะ broken inside เข้าไปถึงภายในเลยทีเดียว Fated relationship แต่มีสิ่งที่พยุงนะคะ แล้วก็นำมาเยียวยาเชื่อมโยงระหว่างสองคนนี้ก็คือพรหมลิขิตนั่นเองนะคะ แต่ความสัมพันธ์ตอนนี้มันเหมือนกับมาถึงจุดที่ว่ารู้สึกทั้งรักทั้งโกรธบางทีก็เดี๋ยวเหมือนทั้งรักทั้งเกลียดอะไรไปอย่างนั้นเลยนะ มันต้องการการรักษาเยียวยาแก้ไขมากๆ ก็ท้าทายอีกเช่นกันว่าในที่สุดจะได้มาลงเอยกันหรือไม่อย่างที่ไพ่บอกหรือเปล่านะคะ ว่าโอเคในที่สุดก็ได้มาลงเอยกันอย่างมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปนะคะเราจะไปดูขอคำแนะนำจาก Angel ที่จะให้กับชาวมีนด้วย Pay attention to the red flag คือมันเหมือนมีสัญญาณเตือนมาก่อนหน้าตั้งนานแล้วนะ ว่ามันอยู่ในจุดที่อันตรายนะคะ แต่บางทีไม่ได้รับการแก้ไขไง religious factor แล้วก็ประเด็นก็เหมือนกับที่ไพ่ใบแรกบอกเลยนะคะ Chariot ความแตกต่างระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะมันก็มีเยอะด้วยก็เลยเป็นปัญหาอุปสรรคอย่างหนึ่งแต่มันก็ยังดีที่ว่าสองคนเนี้ยยังไงยังไงก็มีเคมีที่ตรงกันดึงดูดกันอย่างมากๆเลยเสมอเลยนะคะจะมีคนตั้งคำถามในใจอยู่เสมอว่า เอ้ย ฉันคู่ควรกับความรักนี้ไหมอะไรแบบนั้นนะคะ ทีนี้ you deserve love เนี่ยไพ่แนะนำว่าเราจะต้องรู้คุณค่าในตัวเองนะคะ แล้วก็บอกตัวเองเสมอว่าเราคู่ควรกับความรักที่ดี Express your love นะคะ มันก็เป็นช่วงเวลาที่บางครั้งเราอาจจะต้องแสดงออกถึงความรู้สึกในใจของเรานะคะ ไม่รู้ว่ามีใครคนใดคนหนึ่งนะ ไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของความรัก จนความรักนี้เกิดปัญหาด้วยหรือไม่นั่นเอง ต่อไปนะคะ เราไปดูข้อคิดที่จะให้กับมีน It's not for you. Don't interfere with the valuable lesson. Stop obsessing. Stop worrying. และ let your faith be stronger than your fear. ก่อนอื่นต้องมีการ stop อะไรบางอย่างก่อนนะคะ หยุดอะไรบ้างในช่วงนี้นะคะ หยุดกังวล หยุดหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องของความผิดของพลาดของตัวเองเนาะ คือตอนนี้มันเป็นช่วงของการศึกษานะ การที่จะต้องสอนตัวเองว่าทุกอย่างตรงนี้มันเป็นบทเรียนที่มาสอนเรา นะคะ แล้วทีนี้เนี่ยเราก็ต้องไปตอบคำถามตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่า เขาใช่คนของเราจริงๆหรือเปล่า ไอ้การที่ใช่คนของเราเนี่ย ก็ อาจจะดูว่าโอเค ว่าเขาเนี่ยมี คือเขาเนี่ย เกิดมาสำหรับเราคนเดียวจริงไหม นะคะ เขามีใครหรือเปล่าตรงนั้นเนาะ นอกเหนือจากนี้เราเข้ากันได้หรือเปล่าด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามอ่ะ ถ้าคุณกังวลมากกลัวมากนะคะ ตอนนี้ไพ่บอกว่าจงสร้างความเชื่อมั่นและศรัทธาขึ้นมา ให้อยู่เหนือความกลัวให้ได้นะคะ ความเชื่อมั่นและศรัทธาว่าเราเนี่ย คู่ควรกับความรักที่ดีนะคะ แล้วคุณจะได้พบเจอกับสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณนั่นเอง นี่ก็คือเรื่องราวของชาวมีน คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ หรือว่าเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลและคอร์สกฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดรักแท้ดึงดูดใครคนนั้นให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดาย สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็โชคดีมีความสุข อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ